อ่ามะลิพร้อมยังลูก
งม
อ่า พร้อมแล้วนะ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไร
แปรงฟัน ไหนพูดสิ แปรงฟันอามาดิ
เราจะมารีวิวการแปรงฟันกันนะคะ
อ่า
พร้อมยัง
พร้อมอ่ะมะลิมะลิมะลิ
ไม่
พร้อม
โอ้
แปรงฟัน
ยัน
แล้วค่ะอ่ะเร็ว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 มะลิมะลิ
ไม่
พร้อมแปรงฟัน
อม ยัน
แล้วค่ะ
โย ยา
อ่าโอเคอ่าฟันล่างก่อนเลยนะ อ่าอ่าจึ๊ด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 อ่าอ่าฟันล่าง อ่าอ่าดึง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 โอ้จิงโจ้แปรงฟันให้น้อง อ่า แปรงข้างนี้ โอ้แปรงข้างขวาด้วยนะ โอ้มีอะไรติดฟันไหมเนี่ย หมูหรือเปล่า อ่าอ่าอ่าดูซิจึ๊ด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 อ่า โอ้ น่าจะหมดแล้วแหละ อ่าอ้าปาก ว้าอ่า อ่า ฟันบนนะ จิงโจ้บอก โอ้ ฟันสะอาดแล้ว
เอ๊ะ
ใช่
เดี๋ยว
หอม อ่ะ ฟันบนจึ๊ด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 อ่าจึ๊ดจึ๊ดอ่ะอ้าปากอ้าปากอ่าแปรงข้างในอ่ะแปรงข้างนี้ข้างขวา อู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 อ่ะปั่นยังยังปั่นจักรยานเปล่าออกกำลังกายขาอ่าจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอ่าหนึ่งโอ้อ่าอ่าเช็ดอืมจึ๊บอืมอ่าลิ้นนะไหนดูอีกทีนึงอ่าอ่าจึ๊ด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 โอ้เก่งมากอะไรติดลิ้นน่ะอ่าแลบลิ้นแลบลิ้นอะไรอยู่ในลิ้นแม่ดูให้
หนึ่ง อืม
อ่ะเช็ดเช็ดเช็ดหมูติดลิ้นเหรอ
มู
อืม
เออ
อ่า อ่ะยืนอ่ะอ่ะต่อไปยืนอ่ะยืน
ยา
อ่าไหนมายืนเดี๋ยวดูหน่อยเฮ้ยย่าเสร็จแล้วนี่
อ่ะยื น ยังยัง
ไหนยิ้มยิ้มยิ้มสวยยังยิ้ม
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ยังไม่เสร็จอ่ะแปรงลิ้นอ่ะแลบลิ้นอ่ะเงยหน้าอ่าแลบลิ้น
อ่า
เออกิ๊ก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 อ่ะอ่ะอ่ะไหนบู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 แลบลิ้นเหมือนบูบูโอ้โหบูบูแลบลิ้นนะอ่ะเช็ดว้าเสร็จแล้วอ่ะดมก่อนสิหอมหรือยังอ่ะให้พ่อดม
อ่า
มามา
มาดมมาดม อ่าอ่ะขอบคุณค่า
อืม
บงบง
ด้วยอ่ะอ่ะขอบคุณค่าก่อนแปรงฟันให้แล้วขอบคุณค่าอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
บง
ฮะอ่ะ.